มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่แก้บนไอ้ไข่วัดสันมะเกียง หมู่ที่ 6 ตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เสี่ยร้านอาหารดวงเฮง ถูก 110 ใบ สาวรถชนพังยับ รอดปาฏิหาริย์ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดสันมะเกียงหมู่ที่ 6 ตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ มีผู้มาแก้บนไอ้ไข่ หลวงพ่อท่านเทิม 2 รายนะคะ รายแรกนั้นถูกลอตเตอรี่ 110 ใบ อีกรายรถชนต้นไม้ รถพังยับ แต่ว่ารอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ค่ะ ได้นำไข่ไก่แล้วก็ของเล่นเด็กนะคะ รวมไปถึงน้ำแดงมาแก้บน และได้นำโอเลี้ยงมาเลี้ยงกรรมการวัดแล้วก็ประชาชนที่เดินทางมาขอพร ไอ้ไข่จำนวนมากค่ะ รายแรกนะคะเป็นชายอายุ 60 ปี ถูกรางวัลเลขท้าย เลข 57 จำนวน 110 ใบ กรรมการวัดสันมะเกียงบอกว่าได้สอบถามชายวัย 60 ปีท่านนี้ เป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารอยู่ที่จังหวัดลำพูนค่ะ เดินทางมาวัดโดยตั้งใจนำปัจจัยมาถวายพระสงฆ์เพื่อทำบุญเป็นทุนการศึกษาของพระสงฆ์ ชายโชคดีคนดังกล่าวนำไข่ไก่หลายร้อยฟองนะคะ ชุดทหารของเล่นเด็ก น้ำแดงแล้วก็จุดประทัดแก้บนไอ้ไข่นะคะ จากนั้นได้บูชาไอ้ไข่รุ่นมาเหนือดวง 23 นิ้ว ไปไว้กับตัวหลัง จากที่ได้เข้ามาร่วมพิธีพุทธาภิเษกกุมารไอ้ไข่รุ่นเหนือดวง เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ กรรมการวัดสันมะเกียงบอกว่าล่าสุดมีอีกหนึ่งคนนะคะ เป็นหญิงสาววัย 39 ปี เดินทางมาที่วัดสันมะเกียงกับญาติๆนะคะ เพื่อมาแก้บนไอ้ไข่เช่นกัน โดยนำเครื่องดื่มเป็นโอเลี้ยง 500 แก้ว และของเล่นเด็กนะคะ รวมไปถึงดอกไม้ธูปเทียนมามอบให้กับทางวัด และแจกให้กับศรัทธาประชาชนที่เดินทางมาขอพรไอ้ไข่ เช่นเดียวกันค่ะ หญิงสาวคนดังกล่าวบอกว่าตนเองเป็นชาวบ้าน อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อหลายวันก่อนตนเองได้ขับขี่รถยนต์4ประตูของตนเอง ไปตามถนนสายเชียงใหม่อำเภอพร้าวนะคะ พอไปถึงหมู่บ้านตำบลหนองหาน ได้ประสบอุบัติเหตุชนต้นไม้รถยนต์พังทั้งคันค่ะ แต่ตนรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ได้รับบาดเจ็บเพียงคอเคล็ดแล้วก็หัวแตกเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นได้มาร่วมพิธีบวงสรวงแล้วก็พุทธาภิเษกกุมารไอ้ไข่ และบูชาไอ้ไข่องค์เล็บเก็บไว้กับตัวเองตลอดค่ะ ก็มีความเชื่อว่าที่รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์จากอุบัติเหตุครั้งนี้ เป็นเพราะว่าบูชาไอ้ไข่ค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ